คนปาเลสไตน์นับแสนคนอพยพออกจากตอนเหนือของกาซาเพื่อไปทางตอนใต้ แต่ก็เต็มไปด้วยความขัดแย้งและการโจมตีอย่างต่อเนื่องนะคะ ขณะที่มีรายงานว่าทางตอนใต้เองก็มีคนจำนวนหนึ่งเสียชีวิตไปหลังจากที่อพยพด้วยค่ะ นี่ก็คือภาพถ่ายดาวเทียมทางอากาศที่กองทัพอิสราเอลเปิดเผยออกมานะคะ ที่ฉนวนกาซาค่ะ เห็น ภาพที่ถูกทำลาย นี่ก็คือภาพของเมืองเบธฮานวนนะคะ ใกล้กับพรมแดนอิสราเอล เป็นภาพเปรียบเทียบระหว่างเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากับเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมค่ะ แสดงให้เห็นว่าอาคารพังทลาย เมืองนี้เป็นเมืองแรกๆที่ถูกโจมตีโดยทางอิสราเอล ผู้คนที่เมืองคานยูนิส ทางตอนใต้ของกาซากำลังพยายามช่วยกันขยับซากอาคารและแท่งเสาคอนกรีต ที่ทับร่างของเด็กๆไว้ ผู้ชายนับสิบสิบคนพยายามกันอยู่นานนะคะ ในที่สุดก็เห็นร่างของเด็ก ครอบครัวของเด็กที่เสียชีวิตนี้อพยพไปจากตอนเหนือค่ะ อีกด้านหนึ่งผู้คนที่คานยูนิสก็เร่งนำคนบาดเจ็บจากเหตุโจมตีทางอากาศ ไปใส่รถพยาบาลฉุกเฉินเพื่อนำไปรักษาพยาบาลค่ะ อีกจุดของเมืองนี้ผู้คนที่รอดชีวิตกำลังฝังร่างของสมาชิกครอบครัวหนึ่งที่เสียชีวิตทั้งเจ็ดคน เพราะการโจมตีทางอากาศที่ทำลายบ้านไปทั้งหลัง กาซาถูกปิดล้อมมา สิบ วัน เต็มไปด้วยสถานการณ์ฉุกเฉิน ทุกอย่างขาดแคลน อุปกรณ์รักษาพยาบาล โรงพยาบาล สถานพยาบาล ขาดเลือดและยา การให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแทบจะเป็นไปไม่ได้ค่ะ การโจมตีทางอากาศทำให้สถานพยาบาล ยี่สิบสี่ แห่ง โรงพยาบาล สิบหก แห่งเสียหาย กาซาเป็นพื้นที่ที่มีคนอาศัยอยู่หนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ประชากร สองล้านสามแสนคน อาศัยอยู่ในพื้นที่เพียง สามร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตรค่ะ โดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาอิสราเอลมีคำสั่งให้คนกาซาทางตอนเหนืออพยพกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนคนไปทางตอนใต้ การโจมตีเกิดขึ้นตลอดทั้งคืนเป็นเวลาติดกันมา สิบ วันแล้วนะคะ ตั้งแต่ฮามาสโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม และอิสราเอลตอบโต้กลับด้วยการโจมตีทางอากาศ ประเมินกันว่าคำสั่งให้อพยพคนในกาซามีขึ้นก่อนที่อิสราเอลจะโจมตีภาคพื้นดิน และถ้าเริ่มโจมตีก็จะยิ่งสูญเสียเพิ่มขึ้นทั้งสองฝ่าย อิสราเอลระบุว่าไม่ได้มีการหยุดยิงในพื้นที่ทางตอนใต้ของกาซา อีกด้านหนึ่งค่ะ อียิปต์แสดงความเป็นห่วงเรื่องความมั่นคง และพยายามหาทางเปิดทางให้คนต่างชาติออกไปจากพื้นที่กาซา และพยายามที่จะนำความช่วยเหลือเข้าไป วันนี้โฆษกของกองทัพอิสราเอลระบุว่าจำนวนคนที่ถูกฮามาสลักพาตัวไปและถูกจับ สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คน ย้ำว่าให้ความสำคัญอันดับหนึ่งต่อชีวิตของตัวประกัน ก่อนหน้านี้อิสราเอลประเมินว่ามีคนถูกจับเป็นตัวประกันรวม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน กลุ่มฮามาสโจมตีอิสราเอลและคนต่างชาติเมื่อ สิบ วันที่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปี อิสราเอลระบุว่าปฏิบัติการที่เรียกว่าอัลอักซอ มีคนเสียชีวิตรวม หนึ่งพันสี่ร้อย คน ส่วนใหญ่เป็นพลเรือนบาดเจ็บมากกว่า สามพันห้าร้อย คน ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขของฮามาสระบุว่าคนปาเลสไตน์เสียชีวิตแล้ว สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คน บาดเจ็บ เก้าพันเจ็ดร้อย คนค่ะ